วันนี้ทำสารคดีหน่อยนะคะ สารคดีธง ทั้ง 5 ประเทศนะคะ ประเทศแรกไอซ์แลนด์นะคะ ประเทศที่สองเดนมาร์กนะคะ ประเทศที่สามสวีเดน ประเทศที่สี่ฟินแลนด์ ประเทศที่ห้าคือ นอร์เวย์ สะกดชื่อยากมาก เห็นไหมคะ บริเวณ ท่าเรือโอเรกุนนะคะ น้ำเขาใสสะอาดมากเลยอ่ะ เห็นไหมคะ วันนี้เป็นวันหยุดหนึ่งวัน ได้มาท่องเที่ยว จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือรถ ที่เขาจะใช้ท่องเที่ยว ไป สามารถข้ามไปเยอรมัน ฟินแลนด์ นอร์เวย์ เดนมาร์ก มีพื้นที่ติดต่อกันหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ